He is not our enemy.
Black and blue. God versus man. Day versus night. The red capes are coming. The red capes are coming.
สวัสดีชาว Clash of Clans แห่งประเทศไทย วันนี้จะมารีวิวเทพ3ดาวบ้าน10องค์ที่2เทพเบิร์ดแห่ง nighteagle เขาเป็นใคร ไปชมกัน เทพเบิร์ดแห่ง clan nighteagle เทพคาถาร่างพันเงา เจ้าของกิจกรรม 3stars at nighteagle ผู้ขับเคลื่อน Clash of Clans ไทย ด้วยระบบทุนนิยม ได้ซื้อ ID เกมมากกว่า 10 ID และแฝงตัวอยู่ตาม clan ต่างๆ แถมยังกว้านซื้อตัวเหล่าทวยเทพองค์อื่นๆมาอยู่ clan ตัวเอง หรือจะเรียกอีกในหนึ่งได้ว่า เทพเหนือเทพ The King of God ผลงานในกิจกรรม 3stars at nighteagle ถึงแม้ตัว ID nighteagle 2526 จะทำ3ดาวได้แค่หนึ่งหลัง แต่ถ้ารวมกับ ID อื่นๆแล้ว เทพเบิร์ดทำ3ดาวไปถึง5หลัง สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ เชิญชมคลิปการตีของเทพเบิร์ดได้เลยค่ะ เปิดด้วยควีนไถบวกนางฟ้า ทำบ้านแหกไปแถบหนึ่งเลยที่เดียว ตามด้วยคิงไปตีป้อมแอร์ ตามด้วยสเต็ปลาวาบอลลูน จากที่ดิฉันดูแปลนนี้แล้ว อยากจะด่าไอ้คนทำแปลนนี้ว่า พ่อแม่คุณไม่เคยสอนให้ตั้งเอกโบยิงอากาศหรือไง ไอ้หาราก กรรม เรือป้อม Inferno Tower 1อัน จะทันไหมเนี่ย ทันพอดี บอลลูนเลือดแดงกันเลยทีเดียว จัดไป3 ดาว อี เป็นอย่างไรกันบ้าง กับการรีวิวเทพ3 ดาวบ้าน 10 องค์ที่2เทพเบิร์ด คลิปต่อไปห้ามพลาด เกรียนเทพ แบงไทยแลนด์ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดสับตะไคร้กันเยอะๆด้วยนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ